Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกุมประจำเดือนเมษายน ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคต พร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีกุมด้วยนั่นเองนะคะ ในส่วนแรกนี้ขอเปิดไพ่ในอดีตก่อนนะ ในอดีตของชาวราศีกุม 8 เหรียญ 5 ไม้ เด็กถือไม้ 8 ดาบ และต่อมาด้วย Wheel of Fortune นั่นเองนะคะ โอเค มาดูที่ไพ่ใบแรกที่ได้ไพ่8 เหรียญในช่วงอดีตของชาวราศีกุมนั้นเป็นคนที่ขยันขันแข็งมาก ทำงานทุกอย่างที่มันได้เงินนะคะ หรือคุณมีงานนะคะ อาจจะมีงานประจำอยู่แล้ว แล้วก็มีงานอดิเรกด้วยนะ ก็คือชาวราศีกุมมีมากกว่า1งานนั่นเองในช่วงอดีตที่ผ่านมาเป็นคนที่ขยันขันแข็ง อยากเห็นตัวเองนั้นประสบความสำเร็จมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะก้มหน้าก้มตานะคะ บางคนถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่ก็พยายามที่จะเก็บหอมรอมริบเก็บเงิน เพื่อที่จะสร้างธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือจะทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองก็ได้เช่นเดียวกัน นั่นก็คือความฝันของชาวราศีกุม เพราะว่าชาวราศีกุมส่วนมากแล้วชอบอิสระนะคะ อยากจะเป็นเจ้านายตัวเองนะคะ พอเวลามีเงินมากพอก็จะเอาไปทำธุรกิจส่วนตัวนั่นเองนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของความรักด้วยเช่นเดียวกัน ชาวราศีกุมนั้นได้คนรักนั้น โดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีกุมได้แฟนหรือสามีที่ค่อนข้างขยันขันแข็งทำมาหากิน มีความรับผิดชอบนะคะ แล้วก็ทำมาหากินเก่งมากนะคะ หาเงินเก่งว่างั้นเถอะนะ ต่อมาก็คือไพ่5ไม้นั่นเอง มีการขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ไม่ว่าจะกลุ่มเพื่อนหรือว่ากลุ่มญาติพี่น้องนะคะ คนในครอบครัวนะคะ หรือรวมไปถึงคนรักก็ได้ เป็นความคิดที่แบบอาจจะไม่ลงรอยกัน ความคิดไม่เข้ากันหรือยังไงก็แล้วแต่นะ ค่อนข้างที่จะย้อนแย้งกันอยู่พอสมควรในช่วงอดีตที่ผ่านมา ค่อนข้างที่จะทำให้ชาวราศีกุมนั้นปวดหัวไม่น้อยนะคะนะ คุณคิดไปอีกทางนึง เขาคิดไปอีกทางนึง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ และสำหรับบางคู่ชาวราศีกุมนั้น มีคนคอยยุแยงนะคะ ทำให้คู่ของคุณนั้นแตกคอกัน หรือเป็นบททดสอบนะคะ ความรักของชาวราศีกุมเลยก็ว่าได้นะ ต่อมานะคะ เป็น Page of Wands เด็กถือไม้ใบนี้คือชาวราศีกุมคนใดในช่วงอดีตที่ผ่านมาที่มีการคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณ เขาคนนี้ถึงแม้จะอายุน้อยกว่าคุณแต่เขามีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานหรือการเรียนถ้าเขายังเรียนอยู่นะ เห็นว่าอย่างนั้นแล้วก็บางทีเขาอาจจะมีการทำงานตั้งแต่อายุยังน้อยรับผิดชอบชีวิตเขาตั้งแต่อายุยังน้อยก็ได้เช่นเดียวกันทำงานไปด้วยส่งเสียตัวเองเรียนไปด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนี่ก็คือเป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าถึงเขาจะอายุน้อยกว่าคุณแต่เขาก็มีความรับผิดชอบนั่นเองนะคะต่อมาเป็นไพ่8ดาบ ไพ่ใบนี้กลืนไม่เข้าคายไม่ออกความรู้สึกของการที่ผะอืดผะอมยังไงก็ไม่รู้นะคะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักครั้งนี้นั้นค่อนข้างที่จะอึดอัดใจหรือเก็บกดมีเรื่องเก็บกดภายในใจเป็นหมื่นล้านคำหรือไม่สามารถที่จะอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้นะคะนี่ก็ถือว่า ทำไมเวลามีความรักถึงชอบกดดันตัวเองก็ไม่รู้อาจจะเป็นชาวราศีกุมหรือคู่รักของชาวราศีกุมก็ได้นะคะที่เป็นลักษณะแบบนี้หรือบางทีนะคะชาวราศีกุมอาจจะไม่ได้ชอบหรือไม่ได้อยากทำสิ่งนี้แต่คุณรู้ว่าคนรักของคุณนั้นชอบคุณก็ ทำให้เขาเพื่อความสบายใจของคนที่เรารัก ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นั่นเองนะ ต่อมานะก็เป็นไพ่ Wheel of Fortune ใบสุดท้ายในอดีตของชาวราศีกุมนั่นเอง เป็นไพ่กงล้อแห่งโชคชะตานะคะทำให้คุณสองคนนั้นได้มาเจอกันในช่วงอดีตที่ผ่านมาบางคนจะได้เจอกับคู่รักของตัวเองเรียบร้อยมีการคบกันในช่วงอดีตนะคะเพราะว่า มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะบางทีคนเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน เท่าไหร่ในโลกนี้แต่คุณได้มาเจอกับคนคนนี้นะคะด้วยการที่แรงบุญแล้วก็แรงกรรมที่คุณสองคนเคยทำร่วมกันมานั่นเองนะคะขอให้คุณคิดแบบนั้นไม่ว่าเขาจะเป็นคนดีเขาจะเป็นคนไม่ดีนะคะเขาเข้ามาแล้วทำให้คุณมีความสุขเขาเข้ามาแล้วอาจจะทำให้คุณมีความทุกข์ก็ขอให้คุณเข้าใจสัจธรรมในข้อนี้ว่ามันเป็นกฎ นะคะของไม่ว่าจะเป็นกฎแห่งกรรมหรือว่าเป็นกฎแห่งแรงส่งเสริมกันนะทำให้ช่วงระยะเวลาในอดีตนั้นคุณสองคนได้มาเจอกันนะถ้าเขาเป็นคนไม่ดีก็แค่เรียนรู้นะคะว่า จากความผิดพลาดความรักครั้งนั้นนะแต่ถ้าเขาเป็นคนดีคุณก็ควรที่จะรักษาเขาไว้เอาไว้อยู่ในชีวิตนะคะนะโอเคในอดีตของชาวราศีกุมส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินนะธาตุไฟธาตุลมนะ ต่อมาขอดูไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีกุมนะ ว่าในปัจจุบัน จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกนะ เด็กถือเหรียญ Temperance 6 ถ้วย 6 ไม้และต่อมาด้วย The Hierophant นั่นเองนะคะ Page of Pentacles นะ คนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจารย์รู้สึกว่า ต้องเป็นคนที่แบบอยากจะมาขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งในช่วงปัจจุบัน อาจจะเป็นตัวชาวราศีกุมจะไปขอโอกาสจากเขาหรือเปล่าหรือเขา จะอยากมาขอโอกาสนะคะอีกครั้งหนึ่งเข้ามาในชีวิตเข้ามาแก้ไขหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะจากชาวราศีกุมหรือไม่ในกรณีนี้นะคะอาจารย์มองเห็นการขอโอกาสซึ่งกันและกันนะคะ เหมือนคนที่รู้สึกตัวเหมือนคนที่รู้แล้วว่าขาดอีกคนหนึ่งไม่ได้หรือแม้แต่จะขอโอกาสกลับเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะในฐานะของเพื่อนหรือฐานะของ พี่น้องหรือฐานะของเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะสำหรับบางคนที่มีการเลิกกันไปแล้วนะคะแต่ถ้าบางคนนะ เข้ามาขอโอกาสแล้วคุณให้โอกาสเขาได้กลับมาอยู่ในสถานะคนรักแบบเดิมนี่ก็ขึ้นอยู่กับชาวราศีกุมแล้วเช่นเดียวกันนะ ต่อมาเป็นไพ่ Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนูมีชาวราศีกุมที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีธนูอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นั่นเองนะคะเป็นอารมณ์ของ หงุดหงิดนะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงยังไงก็ไม่รู้พยายามที่จะ balance ความรู้สึกของตัวเองอยู่พอสมควรนะคะของชาวราศีกุมนั่นเองนะคะ รวมไปถึงใครก็ตามที่คบกับคนสองคนในเวลาเดียวกันในช่วงปัจจุบันนี้จะ มันมาถึงทางแยกที่จะต้องเลือกแล้วว่าฉันจะคบกับคนนี้ฉันจะจริงจังกับคนนี้ฉันจะเลือกที่จะแต่งงานกับคนนี้แต่ไม่วายที่จะเกิดความสับสนกังวลใจกลัวตัวเองนั้นจะเลือกผิดเลือกถูกหรือไม่นะคะอาจจะเป็นตัวชาวราศีกุมหรือตัวคู่รักของชาวราศีกุมก็ได้ที่ตกอยู่ในสถานะ ความรู้สึกแบบนี้นั่นเองนะคะบางคนมีเกณฑ์ที่จะย้ายบ้านใหม่ย้ายที่ทำงานใหม่ด้วยนะชาวราศีกุมนะคะต่อมาเป็นไพ่6ถ้วยนั่นเองไพ่ใบนี้ชาวราศีกุมจะมีการคบหาดูใจกับคนที่เป็นรักต่างวัย อายุมากกว่าคุณมากๆหรือน้อยกว่าคุณมากๆไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันแต่ความรักไม่มีช่องว่างของอายุมากั้นความรู้สึกความรักของคุณทั้งสองคนได้คุณทั้งสองคนมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอื้ออารีเป็นความรักที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีนะคะบางคนอาจจะรู้จักกันมานานแล้วในฐานะของพี่น้องฐานะของคนใน แวดวงที่รู้จักกันแต่เพิ่งจะมาพัฒนาความสัมพันธ์กลายเป็นคนรักในภายหลังก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นรักต่างวัยที่เข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีบางทีนะจะมีเขาเรียกว่าระยะทางนะคะก็คืออาจจะอยู่ต่างจังหวัดกันหรือต่างประเทศกันแต่ก็มีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันตลอดเวลานะระยะทางก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคเช่นเดียวกันเนาะต่อมาเป็นไพ่6ไม้นั่นเอง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเป็นชาวราศีกุมหรือคู่กรณีของชาวราศีกุมก็ได้ที่รับราชการหรือทำงานที่มีหน้ามีตามีเกียรติผู้คนรู้จักนะคะยกยอปอปั้น นะคะนะถึงแม้จะไม่ได้ร่ำรวยอู้ฟู่มากมายแต่ว่ามีเกียรติ นะคะมีกิน นั่นแหละ นะคะคือความหมายของไพ่ใบนี้นั่นเองและชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนใหม่ด้วยในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยนั่นเองนะคะต่อมาเป็นไพ่ The Hierophant เป็นไพ่ประจำราศีพฤษภมีชาวราศีกุมที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีพฤษภอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นคนที่มีเหตุมีผลในการใช้ชีวิต ไม่ได้ใช้อารมณ์นะคะในการแบบ รักใครสักคนหนึ่งแต่ว่าใช้เหตุผลใช้หลักการในการที่จะรักใครสักคนหนึ่งนั่นเองนะแถมเป็นคนที่ชอบธรรมะธรรมโมเข้าวัดทำบุญศึกษาศาสนาที่ตัวเองนับถือนะคะนะก็ถือว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรดูเป็นคนที่มีความรู้ดูเป็นคนที่สามารถที่จะสอนนะคะหมอที่จะเป็นคนที่เป็นผู้พิพากษาเป็นครูเป็นใครก็ตามที่ให้ความรู้กับผู้คนนะ ไม่ว่าจะเป็นโค้ชชิ่งก็ยังได้เลยนะคะนะและนะคะสำหรับชาวราศีกุมคนใดในช่วงปัจจุบันนี้นะชอบไปบนบานศาลกล่าวหรือไปขอพรหรือไปรับเครื่องรางของขลังอะไรมาบูชาในช่วงนี้ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองชาวราศีกุมอยู่นั่นเองนะคะแต่ถ้าใครไปบนบานอะไรไว้แล้วเกือบลืมนะคะว่า ลืมไปแก้บนก็ขอให้ไปแก้บนซะนะคะถ้าไพ่ใบนี้เกิดขึ้นมานั่นหมายความว่ามีชาวราศีกุมบางคนนี่ลืมไปแก้บนนะอย่าลืมไปแก้บนล่ะโอเคในปัจจุบันชาวราศีกุมคบหาดูใจกับชาวธาตุดินนะราศีธนูราศีธาตุน้ำราศีธาตุไฟและราศีพฤษภนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ในช่วงเดือนเมษายนนี้ให้กับชาวราศีกุมนั่นเองนะคะ ไพ่ใบแรกนะ Wheel of Fortune King of Swords 8ถ้วย 10 ดาบ และก็ต่อมาด้วย Queen of Swords นั่นเองมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะไพ่ใบนี้ Wheel of Fortune ในช่วงอดีตของชาวราศีกุมก็จับได้ไพ่ Wheel of Fortune นั่นหมายความว่าการที่คนเก่าในช่วงอดีตที่ผ่านมาเคยออกไปจากชีวิตของคุณ หรือคุณสองคนเคยคบกัน หรือเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันในช่วงอดีตที่ผ่านมา จะมีเกณฑ์ว่าจะวนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนเมษายนนี้ด้วยนะคะก็เป็นเพราะโชคชะตาทำให้คุณสองคนได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นแรงบุญหรือว่าแรงกรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ขอให้คุณเข้าใจในกฎข้อนี้ด้วยนั่นเองนะคะเตรียมตัวเตรียมใจรับมือนะคะ นะและถ้าเกิดชาวราศีกุมคนใดรู้สึกเก็บแค้นน้ำใจหรือใครทำให้คุณผิดหวังเจ็บใจทำให้คุณโกรธอะไรก็แล้วแต่คุณไม่ต้องคิดไปแก้แค้นไม่ต้องคิดไป ทำอะไรให้มันบาปนะคะเพราะว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอสิ่งที่เขาทำกับคุณในอดีตที่ผ่านมาเขาจะได้เรียนรู้นะคะแล้วเขาจะได้เข้าใจความรู้สึกว่าแต่ก่อนน่ะคุณรู้สึกแบบนี้ใช่ไหมตอนนี้ฉันได้รับรู้ความรู้สึกของคุณแล้วอะไรประมาณนี้เขาเรียกว่าเป็นกงล้อแห่งโชคชะตานั่นเองนะคะต่อมา King of Swords ผู้หญิงชาวราศีกุมในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะจะมีเกณฑ์ว่าคบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณด้วยนะคะและเขาเป็นคนที่ตรงไปตรงมาบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่พูดตรงโผงผางมากจนเกินไปดูเป็นคนที่ซีเรียสจริงจังกับชีวิตนะคะนี่คือบุคลิกของเขาเวลาหน้านิ่งๆเนี่ยค่อนข้างดุค่อนข้างเหวี่ยงเลยทีเดียวนะคะ นะแล้วก็บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ควบคุมเป็นคนที่อาจจะ อยากจะควบคุมชีวิตของคุณนะอะไรประมาณนี้นะ ต่อมาผู้ชายชาวราศีกุมเวลาที่มีความรักคุณอยากจะเป็นช้างเท้าหน้าคุณอยากจะเป็น leader คุณอยากจะเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะอยากจะให้แฟนหรือว่าภรรยาหรือว่าคนรักเนี่ยอยู่ในโอวาทอยู่ในเขาเรียกว่าอะไร เวลาคุณพูดไปก็ขอให้เขาเชื่อก็ขอให้เขา คิดว่าสิ่งที่คุณพูดนั้นมันถูกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะนะ อาจารย์ขอเรียกไพ่ใบนี้ว่าบ้าอำนาจก็แล้วกันนะคะหรือ ชาวราศีกุมทำงานที่ค่อนข้างที่จะมีอำนาจหน้าที่หรืออาวุธประจำกายก็ได้เช่นเดียวกันจึงทำให้ส่งผลถึงเป็นคนบุคลิกแบบอยากจะควบคุมอยากจะเป็นหัวหน้าอยากจะเป็น leader ของครอบครัวอะไรประมาณนี้ไปนะคะต่อมาเป็นไพ่8ถ้วย ไพ่ใบนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นั้นมีการเดินหันหลังให้กับ คู่รักนะคะนะอาจจะเป็นชาวราศีกุมหรือคู่กรณีของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะที่เดินหันหลังแล้วก็เดินออกมาจากชีวิตของคนคนนั้นนะแล้วก็คนที่เดินจากมานะเป็นคนที่ยังรักอยู่เต็มหัวใจนะ ยังรู้สึกทั้งที่รักแต่ก็ยังต้องเดินออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดอยู่พอสมควรนะบางคนนี่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศกันอะไรประมาณนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะนะมาดูที่ไพ่10ดาบกันเลยนะคะต้องยกขึ้นมานิดนึงถือว่าเป็นไพ่เตือนให้กับชาวราศีกุมก็แล้วกันนะคะการที่คุณไว้ใจใครหรือการที่คุณจะลงทุนทำอะไรก็ตามหรือธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรก็ตามจะหุ้นส่วนกับใครก็ขอให้ระมัดระวังด้วยในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะเพราะว่าคุณจะค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะคะโดนหักหลังโดนโกงได้ง่ายๆนะคะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมานั่นเองนะคะควรที่จะหลีกเลี่ยงหรือไม่ควรลงทุนไม่ควรทำอะไรในช่วงเดือนเมษายนนี้ซะก่อนนะคะก็ขอให้แบบ มีเรื่องนึงที่อาจารย์อยากจะเตือนชาวราศีกุมนะคะก็คือคุณไว้ใจคนหรือ คุณเป็นผู้ให้โดยบริสุทธิ์ใจจริงๆแต่คนอื่นใช่ว่าเขาจะดีกับคุณนะบางทีก็ทำบุญกับคนนั้นไม่ขึ้นนะ แล้วก็เวลาที่คุณรักใครอย่ารักใคร 100% นะขอให้เหลือใจไว้รักตัวเองบ้างรักสัก50ก็ได้นะเหลือใจไว้กับรักตัวเอง50ก็ได้แฟร์ๆนะคะนะจะได้รู้สึกแบบ ไม่ได้ผิดหวังจนเกินไปไม่ได้แบบเวลาสูญเสียคนรักหรือเขามาหักอกหรือเขามาหักหลังคุณคุณจะได้ไม่ต้องเสียใจมากมายนั่นเองนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่เตือนให้กับชาวราศีกุมก็แล้วกันนะคะคือมีเกณฑ์ที่จะโดนหักหลังโดนโกงโดนหักอก อยู่เหมือนกันในช่วงเดือนเมษายนนี้ก็ถือว่าเตือนนะคะ ต่อมา Queen of Swords นะ เป็นไพ่ใบสุดท้ายในช่วงเดือนเมษายนนี้ของชาวราศีกุมนั่นเองนะคะชาวราศีกุมผู้หญิงนะคะคุณเป็นคนที่มีจุดยืนเป็นของตัวเองมีความเขาเรียกว่าเด็ดเดี่ยวแน่วแน่มั่นคงจิตใจเข้มแข็งมากนะคะนี่ก็คือนิสัยนะคะของผู้หญิงชาวราศีกุมในช่วงเดือนเมษายนนี้เลยแล้วก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคหรือปัญหาใดๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณคุณพร้อมที่จะตั้งรับตั้งมือรับกับปัญหาทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตไม่กลัวอะไรทั้งนั้นก็ถือว่าเป็นผู้หญิงเก่งคนหนึ่งแล้วเป็นผู้หญิงที่แบบ สามารถยืนหยัดแล้วก็ดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะถึงแม้จะมีคู่รักหรือมีคนรักก็ได้หรือไม่มีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ และสำหรับผู้ชายชาวราศีกุมจากไพ่ใบนี้อาจารย์เห็นว่าคุณจะมีเกณฑ์คบหาดูใจหรือกำลังคบกับผู้หญิงที่มีอำนาจหน้าที่การงานนั้นค่อนข้างดีค่อนข้างสูงมากกว่าคุณก็ได้นะคะนะบางทีเธอดูเป็นคนที่มีอีโก้หน่อยๆนะ โอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีกุมนะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลมค่อนข้างเยอะนะโอเค เราจะมาดูไพ่สรุปนะให้กับชาวราศีกุมเลยนะคะ สี่ดาบ สามดาบ The Fool นะคะสำหรับไพ่สี่ดาบ ก็เป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่ามีการบล็อกกันเกิดขึ้นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้บล็อกอีกฝ่ายหนึ่งเอาไว้นะคะ แล้วก็อาจจะมีการบล็อกเบอร์บล็อก Facebook Instagram Twitter นะคะหรือ LINE ในทุกช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันนะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกว่าอยากพักนะคะว่าเอ๊ะจะให้โอกาสคนนี้ให้กี่ครั้งแล้วมันก็เหมือนเดิมนะคะจึงรู้สึกแบบขอพักขอห่างกันไปเลยนะจึงมีการบล็อกกันเกิดขึ้นนั่นเองเนาะต่อมาเป็นไพ่สามดาบนะไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าเป็นความรักสามเศร้าเรา 2-3 คนนะที่บอกให้รู้ว่าการที่คุณจะคบใครก็ตามอย่าเพิ่งใจร้อนด่วนคบหาดูใจกับใครโดยที่คุณไม่ดูดีๆนะเพราะคุณจะมีโอกาสที่จะเสียใจนะคะกับรักสามเศร้าได้คุณอาจจะเข้าไปเป็นมือที่3ความรักของใครโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้เช่นเดียวกันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษหรือใครสักคนหนึ่งเข้ามาแทรกกลางระหว่างความรักของคุณทั้งสองคนก็ได้เช่นเดียวกันนะช่วงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งในเรื่องของรักสามเศร้านั่นเองนะต่อมาเป็นไพ่ The Fool ไพ่ใบนี้เหมาะกับชาวราศีกุมมากนะคะเพราะว่าเป็นคนที่รักอิสระเสรีชอบแนวผจญภัยชอบเดินทางไม่ชอบอยู่กับที่นะคะแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาควบคุมชีวิตด้วย นะชาวราศีกุมจะไม่ชอบให้แฟนหรือใครก็ตามมาควบคุมชีวิตนะ เลิกงานแล้วทำไมไม่กลับอย่างนั้นอย่างนี้นะคะทำไมตอนนี้อยู่ไหนกินข้าวหรือยังอะไรเงี้ยนะคะปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติปล่อยให้มีอิสระบ้างปล่อยให้มีพื้นที่ส่วนตัวบ้างแค่นั้นเองที่ชาวราศีกุมต้องการนะคะและชาวราศีกุมบางคนมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลจากจังหวัดต่างประเทศเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครที่มีความคาดหวังหรือความมุ่งหวังว่าอยากจะไปต่างประเทศก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงนะสำหรับไพ่ใบนี้นั่นเองนะโอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะไม่ต้องเก็บไปใส่ใจนะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ